บ้าไปแล้วหนัง Winnie the Pooh Blood and Honey ภาค 2 คนดูและนักวิจารณ์ชอบมาก มันฉายแล้วเหรอวะต้น
ก็เพิ่งเริ่มฉายวันนี้เลยฮะ 26 มีนาคมเป็นที่แรกที่อเมริกาเลยฮะ
ผมไปดูภาคแรกมาแล้ว แม่งหนัง slasher แบบ
เกรดบี
กูให้เกรด C เลย
โอ้โห
B น้อยไปมึงไป C เลย
แค่แบบว่ามีชื่อหมีพูห์เข้ามาใช่ไหม
มันภาคแรกมันเหมือนแค่คนใส่หมวกหมีพูห์อ่ะมึงเข้าใจปะ
หน้ากากหมี
แล้วก็แบบทำท่าทางแปลกๆอ่ะ
มันก็เหมือนเล่นย้อนกับ Scream เลยเนี่ยแค่แบบเปลี่ยนหน้ากากเป็นหน้ากากหมีพูห์
คือมันมีทรงแบบเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดนิดนึงนะบางทีแบบ
อืม
ดูอะไรของมันอ่ะ เลยแล้วแบบความอึดของมันเนี้ยมันดูเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกันคือก็คงไม่ใช่มนุษย์แหละ
ฮะ
แต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันเหมือนแค่คนใส่หน้ากากอ่ะ
ด้วยความแบบอาจจะเป็น production เขาหรือเปล่างบไม่ถึงก็เลยทำได้แค่นั้น
แล้วแม่งดูตลกอ่ะมันแล้วบางทีหลายฉากหน้ากากแม่งย่นด้วยเหมือนหมีพูคอย่นอ่ะ
<laughs>
แต่เขากลับมาแล้ว กับภาค2ที่มีคะแนนรีวิวและวิจารณ์ได้แบบ
มาถล่มทลายเลยนะฮะ
ถึงแม้จะยังมีแค่แบบว่า critic หรือว่าคนวิจารณ์แค่ประมาณ5คนนะ
ฮะ
แต่ทุกคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบ ประหลาด แม่งดิบแล้วก็แบบน่าสนใจ
เหมือนมันเป็นความแปลกใหม่หรือเปล่าฮะ
แล้วที่มันน่าสนใจอีกก็คือว่าเขากำลังจะขยายจักรวาลด้วยนะ
อืมไอหมีพูห์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่า
มันมีอะไรบ้างนะจักรวาลเขาที่เขากำลังจะทำอ่ะ
ที่มาคร่าวๆนะครับเขาก็จะมีรูปมาให้แล้วนะฮะก็จะมีแบบว่าแบมบี้ปีเตอร์แพนพินอคคิโอฮะ
แบมบี้บีแล้วแต่ผมเห็นด้วยดิว่ามันจะรวมจักรวาลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะชื่อว่าแบบ Puniverse
Poohniverse
Monster Assemble
นี่โลกเรามันเป็นอะไรกันไปแล้ววะเนี่ย Monster Assemble
แต่จริงๆผมว่ามันน่าดูนะฮะ
มันปั่นเปล่าวะแต่ว่าอย่างว่าแหละ ไอ้เรื่องหมีพูเนี่ยทำออกมาให้น่ากลัวพี่ว่ามันยังดูแบบจืดๆนะแต่ถ้าลองนึกดูปีเตอร์แพน
อืม มีความน่ากลัวเพราะว่าแบบมันก็ในเรื่องปีเตอร์แพนก็มีความแอบ dark นิดๆอยู่แล้วฮะ
ตาม lore มันคือมันหลอกเด็กไปวันเดอร์แลนด์อ่ะ
อ่าฮะ
ไม่วันเดอร์แลนด์ป่าวะเหลือ
เนเวอร์แลนด์
เนเวอร์แลนด์วันเดอร์แลนด์คนละละหลอกเด็กไปเนเวอร์แลนด์อ่ะน่ากลัวนะเว้ยแล้วแต่งตัวเหมือนแบบไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปโดอ่ะ
เปโดราชุดเขียว
ชุดเขียวเกมส้นๆอ่ะ
เขียวั
แต่งตัวแบบพวกไข้เด็กอ่ะออกมาตอนกลางคืนอ่ะแอบเข้าปีนเข้าห้องนอนเด็กเนี้ย
อืม ฮะ
แค่คิดก็หลอนแล้ว
แสดงว่าภาคนี้เขาจะอาจจะอันนี้หรือเปล่าถ้าทำปีเตอร์แพนมากับปันทุกแม่เป็นตัวดีหรือเปล่า
กัปตันฮุกมาช่วยเหรอ
เออมาช่วยคนอะไรอย่างนี้ตีความใหม่
แล้วยังมีพอมีแบมบี้
แบมบี้
แบมบี้นี่มัน
กวางน้อย
ลูกวานไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มันคือลูกกวางกวางน้อยเลยอ่ะ
แล้วมันต้องมีแม่มันด้วยปะ
ผมว่ามันสมมันอาจจะมีมาทั้งครอบครัว
น่าจะเป็นทรงลูกกับแม่
ขออย่างเดียวไม่เอาแบบ The Rock นะมี The Rock ที่มันแต่งเป็นรูปกวางอะ
เอาไอ้นั้นน่าเกลียดไปแต่น่าสนใจแล้วยังมีอีกพินอคคิโออย่างเงี้ย
พินอคคิโอเนี่ยก็น่าดูเลย
อะไรเรื่องกฎหนังคืออะไรคือบังคับว่าแบบ ชะไหนลองพูดสิฉันจะโกหกไปเรื่อยๆแม่งก็ยาวจมูกมันก็ยาวแล้วก็เอาจมูกทิ่มหน้าเลย
เพราะว่ามันเป็นแบบฆาตกรโรคจิตหรือเปล่าแบบเขาพูดโกหก
เอาจมูกตีหัวจนตายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะอาจจะมีโอกาสแล้วแถมมันแบบในพวกจักรวาลหมีพูห์อะไรพวกนี้มันก็มีตัวละครอื่นๆด้วยนี่ฮะ
ตอนนี้มีออกมาแล้วแล้วในตัวอย่างเราก็จะเห็นด้วยว่ามันมีเพื่อนมาด้วยมันมีเขาเรียกว่าอะไรทิกเกอร์ป่ะ
ทิกเกอร์ครับที่เป็นเสือฮะแล้วก็อีกตัวที่เป็นหมูก็น่าจะเป็นพิกเลตนะฮะ
พิกเลต
แต่ทรงนี่แบบมาเป็นตือประกายเลย
แล้วไม่มีอียออียอเฮ
อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในหนังหรือเปล่า
มันก็น่าจะประหลาดไปได้เรื่อยๆป่ะ
แล้วผมไปอ่านเหมือนคอมเมนต์ของฝรั่งมาด้วยเขาบอกว่ามันอาจจะมีมิกกี้เมาส์มาโผล่ในเรื่องด้วยฮะ
อ๋อมันก็ต้องดูเรื่องลิขสิทธิ์อะ
ใช่ฮะเหมือนตอนนี้มันยังไม่เปิดเผยอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
โอ้แต่เรื่องนี้น่าสนใจนะผมว่า
แล้วมันมีโอกาสขยายไปเพิ่มได้อีกนะฮะถ้าแบบในอนาคตการ์ตูนเรื่องไหนมาหมดลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยผมว่าแกแม่งหยิบมาเอามาทำแน่เลย
ก็เลอะเทอะกันต่อไป
ใช่ครับเพราะว่าแบบไปย้อนดูประวัติค่ายนี่มันแบบค่ายหนังเกรดบีดีๆนี่เองฮะ
ค่ายมันทำหนังสัตว์ประหลาดเยอะนี่มันนำแบบ มันทำพวกslasher มาโดยตลอดเลยถูกป่ะ
ฮะ
หนังมันแบบไม่เน้นลงทุนอะเน้น slasher
หนังดีแบบสัตว์ประหลาดไล่ฆ่าคนฆาตกรไล่ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบใช้ budget ไม่ค่อยสูงอะ โดยจากเท่าที่ผมไปเช็คมาเลยนะภาคแรกเนี่ย
ฮะ
รู้ไหมมันใช้ budget ไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
100,000
ถามจริง
US ดอลลาร์100,000
ทุนต่ำมาก
แล้วกอบโกยรายได้ไปถึง 5.2 ล้าน
เข้ากระเป๋าเต็มๆนะฮะเนี่ย
เขากระเป๋าเน้นๆเน้นเนื้อคือแม่งสนุกกันอยู่ในวงละ
อ่า
มีตากล้องกับมีผู้กำกับยิ้มแค่2คนหารกันไม่กี่คน
<laughs>
หนังแม่งกำไรเน้นๆไม่แปลกใจที่จะมีภาคต่อ
ครับต่อแล้วผมมองว่าคนมันอาจจะมองว่ามันเป็นแบบหนังเขาไปแล้วแบบพวก The Purge พวกอะไรพวกนี้หรือเปล่าแบบ
โอ้ The Purge เที่ยว The Purge เหรอนี่หนัง slasher เกรดบีนะเว้ย <coughs> หนังพวกนี้ส่วนใหญ่มันมีกลุ่มเป้าหมาย
มันแบบมีคนชอบทำ
มันมีคนชอบทางนี้ที่คอยดูแล้วมันไม่เยอะแต่ต้นทุนมันต่ำและรายได้มันสูงมันจะมีแบบพวกแบบThanksgiving อย่างเงี้ยในล่าสุดใน Netflix หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันที่มันเป็นตัวตลกชื่อ Terrifier
อ่า
Terrifier อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบแนวอย่างเงี้ยแบบ slasher ไปถึงก็ไล่ฆ่ากันอย่างเดียวไม่ทำอะไรมากคนดูความโหดความเถื่อนเป็นหลัก
เอามันนะ
แต่ว่ารายได้พวกนี้มันดีนะเว้ยต้นทุนมันต่ำแล้วที่ผมรู้มาก็คือที่ไปดูมาก็คือว่าภาค2เนี่ยเขาขยับ budget ขึ้น จนน่าประหลาดเลยด้วยซ้ำประมาณว่าแบบ เนี่ย ค่ายมันลงทุนแล้วเป็นตัวชูโรง
ฮะ
ด้วยเงินถึง1 ล้าน รอบนี้ budget 1 ล้าน
โอ้ เพิ่มเรียกว่ามา10 เท่าจากภาคแรก
แล้วเจ็ต1 ล้าน คือผมคิดว่ารอบนี้เขาเอาจริง เพราะว่าถ้าจะดูจาก teaser แล้วคือมันคนละเรื่องเลยนะ
มันเหมือนปรับ
เออ
โมเดลโดนฆาตกร
ฆาตกรเปลี่ยนหมดเลยมีหางมีใส่ CG ด้วย
อืม
เห็นเลยว่ามี CG หางด้วยแล้วก็มีแบบปากเป็นขนๆคือพูดง่ายๆคือตอนแรกเป็นหน้ากากของถมอ่ะตอนนี้เป็นหน้ากากแบบพรีเมียมอ่ะ
เออ ผมว่ามันน่าจะเตรียมมาเนี่ยแบบเขียนพวกรอเนื้อเรื่องอะไรของมันไว้รอไว้แล้วอ่ะ
ผมคิดว่าเขาแค่แบบว่ายกระดับไปขั้น
อืม
กล้าเล่นกล้าเสี่ยงขึ้นแบบว่าแบบโอ้โหรอบที่แล้ว กำไรเน้นๆกำไรเน้นๆมาแล้วรอบนี้ก็ขอยิ้มหวานหน่อย
อืม ผมว่าน่าจะมาแน่ๆด้วยแบบคะแนนมันโจกหัวมาดีขนาด
แต่เอาจริงๆถ้าให้วิเคราะห์นะหนังพวกนี้มันไม่ต้องโปรโมทเยอะนะ
ฮะ
เพราะว่าแค่มันการทำหนังของมันก็เป็นการโปรโมทแหละ
ใช่ครับมันแบบล้อกับหมีพูที่แบบมีชื่อเสียงมีอะไรอยู่แล้วอะ
เวลาคนมันพูดถึงคนมันก็แบบพูดถึงกันแบบเป็นวงกว้างนะว่าแบบเงาหมีพูห์มาไล่ฆ่าคน
อืมแบบทำลายภาพจำในวัยเด็กมาก
ค่อนข้างแปลก น่าสนใจมากผมถือว่าน่าสนใจมากแล้วยิ่งรู้พอรู้ว่า budget มันเยอะขึ้นขนาดนี้นะยิ่งน่าดูเข้าไปใหญ่
อืมจริงฮะ
ใครเป็นคอหนังแนวนี้นะครับ ต้องติดตามผมคิดว่าเขากำลังจะพยายามขยับจากเกรด B เนี่ย
อ่า
เอ้ยลงทุนเป็นล้านเนี่ยมันจะขยับจากเกรด B แล้วนะเว้ย เพราะปกติเกรด B เนี่ยมันจะลงทุนน้อยกว่านี้เยอะ
ใช่ฮะ นี่ก็อาจจะเป็นเหมือนครั้งแรกๆเลยหรือเปล่าที่แบบหนังเกรดบีมันมีจักรวาลเป็นของตัวเองอ่ะ
เอ้ยมันก็คงอย่างนั้นแหละใช่
อ่า
แต่อย่างว่าแหละเหมือนตอนแรกๆสมัยยุคแรกๆพวกแบบ เจสันอะไรพวกเนี้ยมันก็เริ่มจากอย่างนี้แหละ มันก็มาจาก slasher ธรรมดา
อืม
จนมันขยับขยับขยับขึ้นมา มันจะก้าวข้ามหนังเกรด B ก็อย่างนี้แหละ
อ่าฮะอันนี้มันน่าสนใจด้วยที่ว่ามันเอาแบบเรื่องที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วอะเอามาทำเป็นตีความใหม่
ใช่ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วมีข่าวอย่างอื่นอีกไหมครับวันนี้คุณต้น
ก็มีครับอันนี้ขอเป็นข่าวนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ ล่าสุดครับพี่เปโดร ปาสคาลนะฮะพระเอกของเราก็คือเขาได้บอกมาว่าตัวเองอ่ะเขาถ่ายทำ The Last of Us Part 2 ในส่วนของบทตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อย่างนี้ถือว่า spoil อยู่เนี่ย
เหมือนออกมา spoil อยู่นะ
เรา spoil อยู่เนี่ย
ไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะฮะว่าแบบ ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นเรื่องจากในเกมอะไรหรือเปล่า
อาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่แค่บทน้อยลง
อ่า
บางทีพี่แกอาจจะไปออกเดินทางก็ได้ เขาเลยถ่ายเสร็จแล้วไง ไม่ใช่ว่าต้องไปตีกอล์ฟอย่างเดียวซะที่ไหน
แต่ไม่ได้ใช้คำว่าปิดกล้องนะ <laughs> ในส่วนของตัวเองเสร็จแล้ว
ก็เนี่ยแหละผมเลยไม่อยากดูไงเพราะว่าแบบทนไม่ได้
นะ
นี่คือเหตุผลหนึ่งเลยที่ผมไม่อยากดูเพราะว่าผมทนไม่ได้
ไม่แน่นะในซีรีส์เขาอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์ก็ได้
ทำไม รอบนั้นไม้กอล์ฟแล้วรอบนี้ไม้แบตเหรอ
ไม้แบตไม้
ใจไม้แบตตีไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
วงสวิง
โอ้ไปกันใหญ่ละ
ครับ
ไหนมีข่าวอะไรไหม
แล้วก็มีอันนี้เรามาทางของทางฝั่งจักรวาล DC กันบ้างดีกว่านะฮะ
DC
แล้วก็ล่าสุดครับตอนนี้ DC เขาก็เริ่มเดินหน้าทางด้านของซีรีส์บ้างแล้วฮะอย่างล่าสุดครับเขาทำการปล่อยตัวอย่างใหม่กับซีรีส์ The Penguin ออกมาแล้วครับ
ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ทำไมถึงทำ The Penguin วะ
เพราะว่าเขาอาจจะมองว่ามันอาจจะต่อยอดได้จากตัวหนังแบทแมนอะไรเงี้ยเพราะว่าไอตัวซีรีส์เนี้ยจะเป็นการเล่าเรื่องของเพนกวินตั้งแต่ช่วงเป็นโจรกระจอกจนก้าวขึ้นมาเป็นแบบผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองกอตแธม
แต่คือความจริงเพนกวินมันก็เป็นตัวละครสำคัญในเมืองกอตแทมอะนะ
ใช่
ก็ถ้าจะทำมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าแค่ยังคิดอยู่ว่าแบบอะไรความน่าสนใจ มันตัวอื่นมันก็มีผู้ฮีโร่มันก็ยังมีทำไมถึงไปอยากเล่าเพนกวิน ก็ คือทำไมจะทำซีรีส์แบบก็อตแทมอีกรอบอย่างนี้เหรอ
ผมมองว่าเขาจะแบบสร้างเป็นจักรวาล The Batman ของเขาเลยหรือเปล่าไอ้แบทแมนโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยเพราะว่าตัวซีรีส์นี้ก็ได้แบบโคลินฟาเรลที่เล่นเป็นเพนกวินในหนังเนี่ยมารับบทเป็นเพนกวินเหมือนเดิม
เดี๋ยวมึงดูนะในจักรวาลนี้เพนกวินแม่งฉลาดกว่าแบทแมนเดี๋ยว
จะมีสอนภาษาสเปนหรือเปล่า
ดูทรงแล้วเพนกวินแม่งฉลาดกว่าแบทแมนชัวร์แบทแมนแม่งอย่างโง่เลย
<laughs> แล้วก็มาที่เรื่องต่อมาครับอันนี้มาตรงหนังบ้างครับกับโจ๊กเกอร์2ฮะ ที่ภาคนี้เขาจะบอกว่าภาคนี้จะทำออกมาในรูปแบบของตู้เพลงครับ เหมือนเขาจะไม่ใช้คำว่า musical ครับอันนี้ที่ผมดูมาของฝรั่งเขาจะใช้แบบว่า jukebox music movie
คือดูทรงแล้วจะมาแบบเป็นเพลงเปิดเป็นฉากๆอย่างนี้ป่ะ
ประมาณนี้เหมือน MV เพลงถ้านึกไม่ออกก็อาจจะเหมือนเรื่อง SuckSeed ของเราฮะ ที่แบบตัวละครก็เล่นไปแล้วก็จะมีเพลงประกอบอะไรไป
เข้าใจเหมือนแบบอยู่ดีเอาเพลงมาเปิดให้มันเข้ากับบรรยากาศเข้ากับฉาก
ใช่ครับโดยเพลงที่แบบเขาจะเอามาเงี้ยก็จะบอกว่าเป็นเพลงที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วด้วย
มันจะขัดกับอารมณ์ของหนังป่าวะ
ผมคิดว่าอาจจะไม่นะฮะมันน่าจะแบบถ่ายทอดอะไรอย่างนี้เพราะว่าเพลงที่เขาเอามาที่แบบเห็นมาถ้าเพลงเนี่ยก็คือ Somewhere Over the Rainbow อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ผมแค่มองแค่ว่าโจ๊กเกอร์มันเป็นหนังแบบซีเรียสไง
อ่า
ใช่ปะมันแบบมันเขาเรียกว่า psychological หนักๆหน่อยแล้วรอบภาคนี้นะครับจะมีตัว Harley Quinn
ใช่
ซึ่งเล่นโดย
Lady Gaga
Lady Gaga นั่นเองนะครับ
ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นข่าวเดี๋ยวผมก็เลยงงว่ามันจะเป็น musical หรือเปล่าวะเพราะว่าตัว Harley Quinn ก็เป็น Lady Gaga ที่สามารถร้อง
มันฮาเลยนะถ้าอยู่ดีแม่งเปิดเพลง Lady Gaga แล้ว Harley Quinn แม่งเต้นอ่ะ
<laughs>
อาอูลาลาอูลาลาลานี่
ผมว่ามันน่าจะแบบโทนเพลงเศร้าแหละ
บอกไปไม่ถูกเลยนะคือเรื่องนี้ปะทำอารมณ์ไม่ถูกเลยนะ
เจอ Bad Romance
Bad Romance เข้าไปไปไม่ถูกเลยนะ
ตันเลยนะ ส่วนอันต่อไปอันนี้จะเป็นเหมือนช่วงข่าวลือแล้วกันนะเกี่ยวกับของอันนี้เป็น
ข่าวซุบซิบ
ซุบซิบต่างๆเกี่ยวกับอันนี้เป็นของจักรวาลมาร์เวลครับ อย่างแรกเลยก็คือ Shang-Chi 2เขาบอกว่าในเรื่องนี้จะมีการปรากฏตัวของ Iron Fist นะ
Shang-Chi 2 1ยังไม่เคลียร์กูเลยไอ้โปเกมอนท้ายเรื่องเนี่ยมึงยังไม่เคลียร์กูเลย
เอามาทำไม
ฉาก2คืออะไรมันจะหาด็อกเตอร์มีโปเกมอนมาด้วยไหม
<laughs>
ฮะ ฉากกังฟูแอคชั่นสนุกด้วย Shang-Chi อ่ะถึงแม้ plot hole จะมีบ้างแต่ว่าไอ้หลังๆนี่มันเป็นโปเกมอนแล้วมันขี่มังกรกันเต็มเลยนะแบบ เอ้ย หงุดหงิด
สัตว์พิเศษถือว่าดู Fantastic Beasts
เจอ Fantastic Beasts อะเอาแล้วเมื่อกี้บอกแล้วจะมี Iron Fist มา
ใช่ฮะ
ไม่เอาคนเดิมนะ
เขาบอกว่าเขาจะเป็นคนละคนกับในซีรีส์ของ Netflix อะ
คิดถูกแล้วล่ะคิดถูกแล้วล่ะ
เอาไอ้
ไอ้แดนนี่นะไม่ไหวแม้แต่ความจริงโทษมันก็ไม่ได้ป่าวะบทมันแย่
บทมันแย่ฮะที่บทเลยฮะ
บทแม่งเดินมาปุ๊บมันพูดอยู่สองอย่างถ้าไม่ใช่มันเป็นประธานบริษัทมันก็จะบอกว่าฉันคือ Iron Fist
สองอย่างนั่นแหละ
มันพูดอยู่แค่นี้เลยทั้งที่นางเอกก็ดีนะ
ใช่เรื่องนั้นผมชอบนางเอกมาก
มึงไม่แบบบอกมึงไม่คู่ควรเลย
<chuckles>
ไปไกลๆเลยแดนนี่
จริงฮะ
ไม่คู่ควรเลย
แล้วก็ข่าวสุดท้ายฮะ ก็เจสการ์เลตโจฮันสันนะหลังจากที่เหมือนหมดบทบาทกับทาง MCU แล้วเขาล่าสุดก็ถูกทับทามให้ไปจักรวาลใหม่ครับกับจักรวาล Jurassic World ฮะ
ผมรอครับ
ว่าน่าดูอยู่
ผมรอว่า เจสกาเลตแกจะไปที่ไหนผมก็จะตามไปที่นั่น
อ่า
ไปทุกที่ต่อให้เขาจะใส่ชุดรัดรูปไปเป็น Black Widow ผมก็สนับสนุนทีนี้เขาก็จะได้ไปวิ่งหนีไดโนเสาร์แทน
อ่า
อย่าลืมใส่ส้นสูง
<chuckles>
ไปวิ่ง
จะได้ครบสูตรของ Jurassic World แล้ว
ต้องอย่าลืมใส่ส้นสูงไปวิ่งตอนนี้เป็นภาพจำไปแล้วนะต้องใส่ส้นสูงวิ่งนะ
ใช่ครับ
โอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้มาพอคุยขำๆแก้เซ็งกัน เวลาเพื่อนชอบหรือมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันหน้าครับผมสวัสดีครับ